สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมิมี่ ไม่ต้องเรียกคุณก็ได้ เรียกมิมี่เฉยๆก็ได้ มาดูว่า นักบัญชีอยู่แคนาดาเป็นยังไงบ้าง มา คือมาเป็นกำลังใจ ให้นะครับ ขอบคุณมากค่ะ สู้ๆ ต้องรีบไปทำงาน เลิก9 โมงวันนี้ก็เป็นวันแรก ได้แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง เลิกเรียนก็ต้องเอารถไปซ่อม ซ่อมเสร็จ แล้วก็ต้องไปเรียนต่อ ทานข้าวกันหรือยังเนี่ย อุ้ย อยากดูไหมเดี๋ยว ปิ้นหน้ากล้องให้ดู ว่า ชีวิตอยู่ เมืองหนาว มันไม่ได้ทุกอย่าง ให้ดู ไป อุ้ย วิ่ง รถ เสร็จยังไม่ ยังไม่เสร็จ เพราะว่า ตอนรถเสีย เมื่อคืนนี้ใช่ไหม มันก็ดึกแล้ว พอ เมื่อวานนี้มาถึงบ้านก็ประมาณ เที่ยงคืน ทีนี้พอเรา ดับจากรถอะ รถมันก็ไม่สตาร์ทไง แล้วพอดี ไอ้แบตเตอรี่มันหมดใช่ไหม มันก็มีปัญหาคอมพิวเตอร์ ของรถยนต์ ถ้าเราแปลงเองอะ เราก็ต้องไปจ้าง dealer อู่รถค่ะ แต่เขา ให้เขาโปรแกรมซอฟต์แวร์ใหม่ ก็ประมาณ 150 เหรียญต่อชั่วโมงนะ แล้วทีนี้แบบ เช้านี้เราก็ต้องรีบไปทำงานไงเป็นวันแรกอีกด้วย ก็ ดีที่แบบ มันเป็น accounting firm มันเป็น อะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร เป็นสำนักงานนักบัญชีอะ พอดีมันอยู่ติดใกล้บ้านไง ตอนนี้มิมี่กำลังเก็บชั่วโมงบิน ให้เป็นนักบัญชี เราก็เลยต้องแบบ เป็นลูกศิษย์ไง จ้า อุ้ย จะลมปากแตกบ่นี่ เห็นไหมอันนี้เขาก็มาโกยหิมะแล้ว มันก็มีเกลือ แล้วก็น้ำแข็งดำ แต่ดูบรรยากาศบ้านนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมืองนี้เป็นเมืองแรกที่แบบ ตอนฝรั่งเศสมา อะไรนะ colonize อาณานิคม Hi พี่โรส ไปทำงานด้วยกันค่ะ วันแรก Going to work, yes, as an accountant, finally. เรียนจบปริญญาตรี เรียนจบปริญญาโท ใครว่าได้เงินเดือนสูง ไม่ใช่ ประสบการณ์ทำให้เงินเดือนเราสูง ใบปริญญาตรี ใบปริญญาโทอะ ก็แค่ว่า guarantee ว่าเรามีมาตรฐาน โอ๊ย เมื่อย เจ็บขา เวลามันหิมะเยอะอย่างเงี้ย เราก็ต้องเดินหนทางอย่างเงี้ย โอ้ย ชีวิตฤดูหนาวลำบาก กระเป๋าเป้ก็หนักก็หนัก มีสมุด มีแล็ปท็อป มีกับข้าว มีกาแฟ เหนื่อย Well, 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 is it Mimi? Yes, it is Mimi. We're going to work. My first day as an accountant intern. โอ้ย เมื่อย มีผู้บ่าวอาสาสมัครไปส่งบ่น้อ โอ้ย เจ็บขา Yes, I'm doing my internship. ยังเลือดตายไหม เมื่อคืนนี้แบตเตอรี่มันตาย มันบ่สาก แล้วก็มื้อเช้านี้มีเวลาต้องไปไสก็ เช้านี้เราต้องไป เอามาทางนี้มันง่ายกว่า ไปทางมันเตรียมไว้ให้เราย่าง Hi, I'm Bob. I'm from Texas. Nice to meet you. Yeah, I remember you, Bob. Nice to meeting you too. นี่ ไปฮอด โอ้ย ไคแล้วบ่ได้อยู่ไกลบ้าน ตอนแรกก็ว่าสิเอิ้นแท็กซี่มา แต่ก็ว่าบ่ ย่างเอาก็ได้ That's very heartwarming that you remember me, obviously. <laughs> หน้าก็ไม่ได้แต่ง อุ้ย ไม่เป็นไร คนมีความมั่นใจไม่จำเป็นต้องโอ้อวดก็ได้ ใช่ไหม โอ้ย เมื่อย บ่มีผู้บ่าว ผู้บ่าวใจดีบ่มีจักคน Naturally. <laughs> Really? โอ้ย เจ็บขา 10 กว่าปีแล้วบ่เคยได้ย่าง หามาเริ่มย่างมื้อนี้นี่แหละ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ โอ้ย อีแม่ข้อย ผู้บ่าว I'm right here. Right here อยู่ไส ไกลบ่ไกล เจ้าเฮ็ด เจ้าช่วยข้อยบ่ได้ โอ้ย เมื่อย ยามใดสิฮอดนี่ ยังอีกจักถนน อีกสาม สี่ ห้าถนน โอ้ โอ้ สี่ ย่างไปแล้ว เวลาเฮาบ่ได้ย่างนะ เฮาลงไปขี่รถ เดินทางนะ บ่เกิน 10 นาที โอ้ย ล้มมาอีก ย่างถอยหลัง โอ้ย เมื่อย จะแม่นลำบากแท้ชีวิตข้อย อันนี้ก็สิเฮ็ด อันนั้นก็สิไป โอ้ย ตำรวจจับ ไผขี่รถไว โอ้ย ตำรวจ ตำรวจ มาให้เบิ่ง โอ้ย แว่นตาก็สิตก มาเส้นทางนี้หยังก็บ่ฮู้ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว มื่น บัดตอนซอกหาแท็กซี่บ่มีจักคัน บัดตอนบ่ซอกนะ กองเรียงติดกันแอะแงะอยู่ จักหน่อยก็ฮอดละ แต่เฮาต้องเก็บเป็นความลับเด้อ เฮาเผยความลับบ่ได้ เดี๋ยวใส่ขี้มูกก่อน ขี้มูกก็ไหลบัดนี้ บ่ฟ้าวข้ามทางเทื่อ เพราะว่าฟากนั้นมันย่างยาก โอ้ย ในน้อยนั่นก่อน ขี่รถเองโอเคแล้วเดี๋ยวนี้ มาอ่านคอมเมนต์มาหนึ่ง That's awesome. Yes. It's long overdue.
ເງິນເດືອນບໍ່ສູງ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບ. โอ้ย ອີພໍ່ອີແມ່ຂ້ອຍເອີຍ ຂີ້ມູກກໍໄຫຼ. ຈັກໂມງແລ້ວນີ້? ອີກ 10 ນາທີ. ຮອດຢູ່ ຮອດຢູ່. ຜົມກໍຫຍຸ້ງແບບນີ້. ໄປ ເຮົາຍ່າງລັດ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຢ້ານຕຳຫຼວດເອົາຕິເກັດໃຫ້. Jaywalking. No jaywalking. ຫຍັງຄືມີນົກລະ? ນົກບໍ່ໜີໄປເມືອງຮ້ອນບໍ? ໄປໃຫ້ເບິ່ງ ເປ້ ເປ້ກໍບັກນີ້ມັກ. ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจมิมี่ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້. Thank you guys so much for tuning in. ເມື່ອຍ. ໂອ້ຍ ເຈັບຂາ. ໂອ້ ຊິບໍ່ມາທາງນີ້ ທາງນີ້ແຮງໄກ. ໂອ້ຍ ມື່ນ. ຍັງຢູ່ນຳກັນຢູ່ບໍ່ ຫຼືໄປໝົດລະ? ເມືອເຮືອນບໍ່? ເຮືອນ. ໂອ້ຍ ຫາຍໃຈກໍບໍ່ແຮງ. ໂອ້ຍ ເຈັບຂາ. ມັນໄກເນາະ. ໃກ້ຊິຮອດລະ. ດຽວມິມີກໍຕ້ອງລົງໄລຟ໌ເດີ້ ເພາະວ່າຕ້ອງປິດເປັນຄວາມລັບວ່າມິມີເຮັດວຽກຢູ່ໃສ. ເພາະວ່າດຽວລູກຄ້າເຂົາຊິຈື່ຕົວເອງໄດ້ລະ ມັນບໍ່ດີ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ. ອຸ້ຍ.
โอ้ย กินข้าวกันแล้วบ่ โอ้ย ย่างบ่ได้ละ โอ้ย เดี๋ยวสิใส่เกิบบูท ถ้าใส่เกิบบูทก็ต้องเอาเกิบอีกคู่หนึ่งมา มันแฮ่งหนักเป้เฮาอีก แฮ่งบ่ได้เอารถมา สวัสดีค่ะน้องต้นน้ำ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ย โอ้ย เมื่อยเจ็บขา หนาว อีพ่ออีแม่ข่อย ย่างบ่ไหวเลย ไปทางไปก่อนเนาะ ใกล้จะฮอดละ เจ็บขา ขาสั่นๆ ขาน้อยๆ จ่อยๆ อะไร วิ่งสิ มันวิ่งไม่ไหวแล้ว ขาแข็งหมดแล้ว ไป ย่างได้ โอ้ย อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย ลองให้เบิ่ง มันวิ่งไม่ไหว ปวดขา ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดนึง โอ้ย เกือบล้ม เกือบ โอ้ย ปวดขา แขน ใช่ อันนี้บ้านคนเฒ่านะ อันนี้ก็เป็นที่เขาทำเก็บโลงศพนะ ไปทางลัด ขึ้นมาหลายแท้ หิมะนี่ก็ได้ ไป ใกล้จะฮอดละ อุ้ย แม่น คันย่างวันนี้มันบ่ม่วนหลาย โอ้ย เมื่อย ไม่วิ่งผมเดิน <laughs> โอ้ย เมื่อยเจ็บขา ป้าติโทยังอีกหลายถนน อีก 4 นาที โอ้ย ใกล้สิฮอดแล้ว อีกหน่อยหนึ่ง มิมี่สู้ๆ มิมี่สู้ตาย ม้าลายสู้ๆ โอ้ย ขี้มูกไหล ผมก็พัง บ่คิดบ่ฝันว่า มื้อบ่มีรถ ชีวิตมันลำบาก อีกสักนิดหน่อย อีกนิดหน่อย กลัวอะไร เขาไม่หักหรอ ก็ไม่ได้กลัวนะ ก็แค่แบบ first impression นะ ความสัมผัสที่แรก โอ้ย รองเท้าก็จะเริ่มเปียกแล้ว อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งก็จะฮอดแล้ว โอ้ย ล้มซะ โอเค มิมี่ต้องลงไลฟ์แล้วเด้อ สิฮอด สิฮอดแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านนะคะ บอบบี้ พี่ใบพลู พี่โรส น้องต้นน้ำ แล้วก็ทุกๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อีกหน่อยหนึ่ง โอเค พี่แว่น จ้า ขอบคุณมากค่ะ น้องต้นน้ำ เอาไว้เจอกันนะคะ โอเค บ๊ายบายไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์อีกนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you. ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อน